ทีนี้ในอเมริกานะครับ ก็มีอยู่อีกสอง step นะครับ ที่จะต้องเดินไป step แรกก็คือจะต้องเอ่อย้อนไปดูเรื่องเนี่ยครับ ย้อนไปดูเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในปี สองพันเจ็ด เนี่ย ศาลสูงนะครับ Supreme Court อันนี้ไม่แน่ใจจะเรียกศาลสูงศาลฎีกาอะไรแบบนี้เนาะ ศาลสูงของสหรัฐนี่นะครับ ก็มีคำตัดสินนะครับว่าหน่วยงานนี้ครับ Environmental Protection Agency อ่ะ อี พี เอ นะครับ หน่วยงานที่เป็นที่ทำหน้าที่ปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับ อี พี เอ ที่เราเห็นสัญลักษณ์บ้างนะตามพวกอะไรอ่ะ เราเห็นสัญลักษณ์ Energy Star ไม่รู้นึกออกไหมนะครับ เขาก็จะติดตามอุปกรณ์ไฟฟ้า พวกอุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์ไฟฟ้าว่าเอออันเนี้ยมันเรียกว่าประหยัดพลังงานดีต่อสิ่งแวดล้อมก็จะติด Energy Star ไว้นะครับ ก็เนี่ยก็เป็นของ อี พี เอ ที่อ่านคนออกนะครับเอ่อศาลสูงนะครับ ตัดสินว่าไอ้หน่วยงาน อี พี เอ ของเขาเนี่ยนะ ควรจะนะครับ พิจารณาว่า ซี โอ ทู นะครับ แล้วก็ก๊าซเรือนกระจกอื่นๆเนี่ย มันอยู่ในสถานะของมลพิษนะครับ ที่เป็นไปตามบริบทนะของ Clean Air Act นะเพราะไอ้กฎหมายอากาศสะอาดนะครับ ซึ่งนะครับคือพอถ้าถ้าเขานับรวม ซี โอ ทู กับ Greenhouse Gas เนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวมลพิษของกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงของการบังคับใช้ในเชิงกฎหมายนะครับ regulatory นะครับ ในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงของของพาหนะนะครับ แล้วก็การผลิตไฟฟ้านะครับ ในปี สองพันสิบห้า นะครับ ประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยก็เสนอสิ่งที่เรียกว่า Clean Power Program นะครับ ซึ่งออกแบบไว้เพื่อจะลดการปล่อย ซี โอ ทู นะครับ ด้วยการที่กำหนดให้เครื่องในการกระบวนการผลิตไฟฟ้านะครับ โดยใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยคือโรงไฟฟ้านะครับ อันนี้เนี่ย electro electric generation facility ก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยจะต้องทำงานที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเหมือนกับกระตุ้นนะนะ encourage นะครับ กระตุ้นให้มีการรับเอาแนวคิดเรื่องแหล่งพลังงานที่ ปล่อยคาร์บอนนะครับเป็นศูนย์หรือว่าปล่อยคาร์บอนน้อยนะครับ โอเค ก็คือ โอบามาก็รับแนวคิดนี้เนาะแล้วก็บอกว่าโรงไฟฟ้าต้อง มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็ ไอ้แหล่งพลังงาน ก็ไปเหมือนกับกระตุ้นให้คนน่ะไปหันไปใช้แหล่งพลังงานที่ปล่อยคาร์บอนน้อยลงหรือเป็นศูนย์นี้นะครับ เอ่อ อันนี้ต้องนึกภาพนิดนึงเนาะคืออย่างประเทศไทยเนี่ยโรงไฟฟ้าเราอ่ะค่าไฟฟ้าบ้านเราอ่ะมันซื้อจากการไฟฟ้า เอ่อ การไฟฟ้า นี่แหละไม่ ไม่ภูมิภาคก็นครหลวงอ่ะนะครับ ก็มีผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนอยู่ไม่กี่รายนะครับ แล้วก็ทั้งหมดอ่ะก็ผลิตจากเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือไม่ก็ชีวมวลทั้งหมดมันก็เป็นการเผาทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอย่างของแล้วแล้วเราก็เลือกไม่ได้ด้วยว่าเราจะซื้อไฟจากใครเพราะว่าคนที่มาเก็บ คนที่มาเก็บค่าไฟหน้าบ้านเราก็เป็นการไฟฟ้าอย่างเดียวเนาะ ไม่ไม่เป็นกฟนก็เป็นกฟผอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าเราอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัด แต่ว่าของฝรั่งเนี่ยหรือของเมืองนอกอีกหลายประเทศเนี่ย ไอ สายไฟหรือมิเตอร์ไฟที่เข้าบ้านเรา เส้นเดียวกันหม้อเดียวกันเนี่ย เราเลือกได้นะครับว่าเราจะซื้อไฟฟ้าจากบริษัทไหนนะครับ ถ้าเราแบบแคร์สิ่งแวดล้อมหน่อยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะซื้อบริเอ่อซื้อไฟฟ้าจากบริษัทนี้เพราะเขาผลิตจาก พลังงานแสงอาทิตย์ผลิตจากพลังงานลมเยอะหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะแบบเออเสียตังค์เยอะหน่อยแต่ว่าเออเรารักโลกอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้ สายไฟเส้นเดียวกันหม้อไฟหน้าบ้านหม้อเดียวกันเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะซื้อจากบริษัทไหนนะครับแต่บ้านเราไม่ได้นะบ้านเราก็ ไฟฟ้าทุกอย่างมาจากกฟนหรือกฟผเท่านั้นอันนี้ก็ให้เข้าใจแบบนี้เพราะฉะนั้น ที่เขาบอกว่ากระตุ้นให้เราเลือกใช้พลังงานจากแหล่งที่ปล่อยคาร์บอนน้อยหรือคาร์บอนเป็นศูนย์น่ะมันก็ ไอเดียมันจะประมาณนี้นะครับก็แบบเลือกซื้อไฟฟ้าจากบริษัทที่ผลิตจากพวก renewable energy อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เขาก็อาจจะมี incentive แบบอาจจะลดค่าไฟให้อะไรแบบนั้นมั้งนะนะเขาบอกว่าโปรแกรมนี้นะสุดท้ายนะครับก็ถูก ยกเลิกอ่ะเนาะ nullify คือเหมือนทำให้มันไม่เป็นผลนะ ก็เหมือนกับโปรแกรมนี้นะก็ถูกยกเลิกในสมัยของทรัมป์นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองปีเองเนี่ยโอบามาทำกระตุ้นให้หันมาสนใจกันปี สองพันสิบห้า ทรัมป์มา สองพันสิบเจ็ด ก็ยกเลิกไปนะครับ แล้วก็ ตอนหลังเนี่ยก็ มีการท้าทายกระบวนการยุติธรรมด้วยนะ แล้วก็นำไปสู่การที่ว่าเนี่ยตอนนี้ไอ้ Supreme Court อะ ศาลสูงของสหรัฐเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็มีการตัดสินนะครับในปีในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ว่า อี พี เอ เนี่ย overstep overstep เอ่อ overstep authority ก็คือเหมือนกับทำเกินหน้าที่ครับนะทำเกินหน้าที่ที่จะไป ยุ่งเรื่องนี้ครับ ยุ่งเรื่องการ ควบคุม การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากโรงไฟฟ้านะครับ เออครับนะครับ ไปบอกว่าเขา over jurisdiction อีกก็คือเหมือนกับไป ทำเกินหน้าที่นะเกินอำนาจตัดสินใจของเขาอะนะครับ เกินอำนาจบังคับใช้ของเขา แล้วก็เลยนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า regulatory stalemate นะครับ stalemate นะครับ ก็เลยทำให้เกิดภาวะแบบ หยุดชะงักอะ จะไปต่อก็ไม่ได้นะจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้นะประมาณนี้ stalemate นะครับ ผมไปเปิดดิกมาแล้วนะครับ stalemate นี่มันเป็นเป็น อะไรนะ เป็นหมากรุกอะเหมือนกับ การเดินหมากรุกเดี๋ยวเปิดให้ดูกัน เนี่ยเขาอธิบายว่าเป็นจังหวะการเดินหมากรุกที่แบบเดินต่อไม่ได้อะนะคือไม่ได้ถูกรุกอยู่นะ แต่ว่าถ้าเดินถ้าขยับ ไปทางไหนก็ถูกกินหมดอ่ะ เขาก็จะเรียกจังหวะนั้นว่า stalemate แล้วก็ในกฎของหมากรุกก็คือจังหวะนั้นก็จะถือว่าเสมอกันนะครับ เออผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะหมากรุกเนี่ย แต่เขาบอกประมาณว่าเนี่ยอย่างแบบทรงประมาณเนี้ยอย่างรูปขวามือที่เราเห็นเนี่ยเนาะ เหมือนกับว่า ถ้าเกิดดำ ตัวดำเนี่ยไอตัวมุมขวาล่างเนี่ยเดินไปทางไหนอ่ะก็ จะเรียกว่าถูกกินหมดอะนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นเหมือน stalemate ก็ ก็ ประมาณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วความหมายของ stalemate มาจากหมากรุกเอารู้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าแบบเออเนี่ยก็เลยเกิดภาวะชะงักงันนะครับ ในการบังคับใช้กฎหมาย ทีนี้สภาของสหรัฐเนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องนี้อีกนะครับ ใน กฎหมายอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Inflation Reduction Act นะครับ เป็นกฎหมายในการลดเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งผ่านเมื่อเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสอง ไอ้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ไปแก้ไข กฎหมาย Clean Air Act นะครับ กฎหมายอากาศสะอาด เพื่อที่จะ นิยามแบบนิยามแบบแยกออกมาต่างหากเลยนะ นิยามแบบให้เห็นชัดๆเลยนะ explicitly นะครับ นิยามว่า ซี โอ ทู เนี่ยมันเป็นมลพิษนะครับนะในในเป็นมลพิษ นะครับ แล้วก็ เอ่อไอการพัฒนาการในทางกฎหมายนี้เนี่ย เอ่อถึงแม้ว่านะมันจะยังไม่ได้เปลี่ยน เอ่อ แนวโน้มนะครับของอุตสาหกรรมในการที่จะลดคาร์บอนนะครับ เอ่อใน built environment นะครับคำว่า built environment เนี่ยก็คือภาคอาคารนะครับภาคอาคาร environment ก็คือสิ่งแวดล้อมใช่ไหม build นี่คือถูกสร้างนะถูกสร้างโดยมนุษย์เนี่ย building ก็คืออาคารใช่ไหม built environment ก็เป็นคำที่เขาใช้พูดถึง ภาคอาคารนะครับ อ่ะก็คือถึงแม้ว่าจะขยับตรงนี้แล้วเนี่ย บอกว่า ซี โอ ทู เป็นมลพิษนะในในแง่ของกฎหมายเลยนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มา เปลี่ยนแปลงแนวโน้มของการลดคาร์บอนในภาคอาคารสักเท่าไหร่นะครับ โอเคอันนี้คือพูดในแง่ของสหรัฐเนาะมีการพูดถึงเรื่อง ซี โอ ทู เรื่อง greenhouse gas ในกฎหมายนะครับ ว่ามันเป็นมลพิษแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบมีการขยับอะไรเท่าไหร่นะครับ นี้ถัดไปเขาจะพูดถึงภาพในยุโรปบ้างเขาบอกว่าใน อี ยู นะครับในสหภาพยุโรปนี่นะ ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรับเอา กลยุทธ์ด้านพลังงานเนี่ยหลายๆตัวนะครับซึ่งนำไปสู่ นโยบายด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมอีกหลายๆนโยบายนะครับ มีกฎหมายนะครับมีการเริ่มต้น อะไรบางอย่างที่มัน เอ่อ เรียกว่าเป็นเป้าหมายที่มัน เอ่อมีความท้าทายนะมีความทะเยอทะยานนะครับเป็นเป้าหมายที่มีความทะเยอทะยานเนี่ยทั้งในระยะสั้น และ ระยะสั้นเออเขามีทั้งคำว่า short term กับ near term นะครับ short นี่คงใกล้กว่าเนาะ near term ก็ยาวไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็สั้นทั้งคู่อ่ะ นะคือเหมือนยุโรปก็ขยับมากกว่าประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็เพื่อที่จะพูดให้มันเฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยก็คือ อี ยู เนี่ยมัน commit อะก็คือเขาแบบ มุ่งมั่นมากกว่านะครับในการที่จะสนับสนุนความพยายามของสหประชาชาติเนี่ยในการที่จะพูดถึงวิกฤตทางสภาพอากาศนะครับ แล้วก็มุ่งเป้าไป สู่ การที่ยุโรปอ่ะจะเป็น first continent คือจะเป็นทวีปแรกอ่ะที่จะ ก้าวสู่ เศรษฐกิจ ไร้คาร์บอนอ่ะเศรษฐกิจ คาร์บอนต่ำนะครับภายในปี สองพันห้าสิบ โอเคเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า อี ยู เขาเอาจริงเอาจังกว่านะครับ เพื่อที่จะ สนับสนุนความพยายามนี้เนี่ยนะ ไอ้ประสิทธิภาพการใช้พลังงานเนี่ยก็ยังคงเป็น priority แรกนะครับยังคงเป็น สิ่งที่สำคัญอันดับ แรกๆนะครับในการที่จะลดการใช้พลังงานนะครับ ควบคู่ไปกับนะครับ along with นะครับ ควบคู่ไปกับการ ใช้ แหล่งพลังงานทดแทนที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะลดนะ in order to นะครับ เพื่อที่จะนะครับลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็การพึ่งพานะ dependency การพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ แล้วก็พูดให้เฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับ in in particular การปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานจากภาคอาคารนี่นะครับ จากการใช้พลังงานจากการใช้อาคารเนี่ยนะครับ มันโอ้มันคิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของ อี ยู ทั้งหมด โอเค หยาบๆก็คือหนึ่งในสี่ของการปล่อยคาร์บอนนะมาจากอาคารนะครับ ดังนั้นผลลัพธ์ก็คือนะครับภาคอาคารนี่นะ building sector นี่นะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นใจกลางเลยแหละ เป็น center stage เป็นเวทีกลางเลยแหละ เป็นใจกลางเลยแหละ ของ เอ่อนโยบายของยุโรปครับ ที่จะลดคาร์บอนนะครับ ในเศรษฐกิจนะครับ ลดคาร์บอนในระบบเศรษฐกิจที่จะสอดคล้องครับ in line with นะครับ สอดคล้องกับ Paris Agreement เนาะ ก็ สรุปใจความของหัวข้อนี้ก็คือเหมือนกับ เขามองเห็นแหละนะว่า ซี โอ ทู ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเป็นตัว ที่ทำให้โลกร้อนตอนนี้เขายอมรับกันละเรื่องโลกร้อน ในอเมริกาก็มีการบรรจุว่า ซี โอ ทู ก๊าซก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเป็นตัวทำให้โลกร้อนนะเป็นมลพิษ แต่ว่าดูว่าการ action ในอเมริกาจะยังไม่ค่อยหนักไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ว่าในยุโรปเนี่ยเอาจริงเอาจังกว่านะครับ โอเคก็จบหัวข้อนี้เนาะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็ คลิปหน้าก็มาดูอันนี้นะครับ ว่าการลดคาร์บอนในอาคารเนี่ยเขาจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับ